ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อจิต เซียนอำเภอเพ็ญนะท่านผู้ชม มาบัดนี้ ปูอ่าพ่อจิตเพิ่นจะอยู่หรือไม่มาติดตามกันนะผม จะพา เอฟ ซี หรือพาท่านผู้ชมทุกทั้งบ้าน มาตามโค้งสุดท้ายกันได้พี่น้อง โค้งสุดท้ายกันแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะโชคดีหรือจะปังๆกัน หรืออย่างไรก็มาติดตามแนวทางของพ่อจิตกันต่อครับผม
ว่านไปที่ธาตุหรือว่าน
ฮะ
เบิ่งแฮบอกไฟที่ธาตุ
โอ้ที่ธาตุพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยคือไป ไกลอุบลุกโพโลแถวบัดนี้ ไปศรีธาตุศรีธาตุหรือบ้านธาตุ
ที่ธาตุ
โอ้อำเภอศรีธาตุ
ฮะ อ๋อ มันมาจังไรดอกเรียกนี่ไหม
ไปมาแบบโดยบ่ตั้งตัวเลยนั่น มาโค้งสุดท้ายใช่แล้วโค้งสุดท้ายนี่ยังเป็นตัวเดิมหรือสิเพิ่มตัวใด จะให้พ่อจิตมาพิจารณาเบิ่งนี่นะ โอ้อากาศร้อนอบอ้าวนะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
เอาเห็ดบ่หึ
รักรถ
จักเอาเห็ดเอาฝนเนาะ <laughs> เอาครับผู้ชม
มาทางไหนนี่
วันนี้ พ่อจิตอยู่บ้านพอดีเนาะพี่น้องผู้ชมก็จะมาติดตาม อ่าแนวทางโค้งสุดท้ายกันแล้วครับพี่น้องโค้งสุดท้ายกันแล้วเด้อ อ่าพอจิตยังยืนยันตัวเดิมหรือจะเพิ่มตัวใดกัน พามาติดตามกันครับผม
คนของหันมัน
โอ้ บุญบั้งไฟ สีธาตุคนหลายบ่พอ
โอ้หลาย
โอ้คนหลายติ ไปก็ไปไป แม่นั่นบ่แม่บัวชาหง
เออครับ ครับ
โอ
กับหลาน
้ กับหลาน
กับที่อยู่นี่
โอ้ไปบ่ฮ้อนไปหยังติ
กับมันปานใดนี่ล่ะ
ก็บ่ฮ้อนติมันคนหลาย
เออ
คนหลายก็คนใดก็สิฮ้อนคนใดก็สิฮ้อนไปมาเบิ่งแล้วมันก็เลยบ่ฮ้อนนำกันไปเลย
มันแดงแห่เป็นได้ผู้เราบ่ได้ไปจำ
ครับผมเอาเป็นอย่างมื้อนี้บ่มื้อนี้
มื้อนี้ช่วงแห่
มื้อแห่ โอ้มื้ออื่นเป็นมื้อจุด บูชา
เอาเฮ็ดไปใส่ละวะ
เป็นในตั้งแต่คุณพ่อเฮ็ดมานี่ฝันดีบ่พ่อ
บ่ฝันยังไหม
โอ้นี่ล่ะมันสิเข้าเห็นบ่พ่องวดนั้นพ่อถูก ตั้ง ห้าพัน น่ะบ่เข้าบ่บ่ฝันหยังแบบนี้แหละเนาะพ่อเนาะ ซื่อๆอยู่ ซื้อมาแล้วก็ซื่อๆอยู่ก็เข้าปังคือกันนี่ล่ะ
เอาไปใส่ละเฮ็ดเฮ็ด
อ่างวดนี้วันที่
อืม
อ่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายน อ่า โค้งสุดท้ายอ่าเป็นโค้งสุดท้ายกันนะครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายนะครับผม ต่อตัวหนังสือบ่งามเลยพี่น้องผู้ชมให้เบิ่งกัน อ่าโค้งสุดท้ายของพ่อจิตกันแล้วครับผม
มาแล้ววะ
อืม นี่อ่ะ จังไดกันบาดนี้ พ่อจัดต่อเล่นบ่เนี่ย ว่าสิขีดเส้นใต้หันคือคือตัวเน้นมันบ่พอ
อืม
เน้นแปดงวดนี่
อ่านี่
ครับผม โอ้เฮียย่อยรีบบัดนี้ผมก็ได้
เท่านี้ละ
โอ้อ่าพี่น้องผู้ชมเบิ่งกันเด้อ หมึกสีแดงจึงคืงเด้อพี่น้องผู้ชม นี่ครับ อ้าวคือบ่ยอมลงมาทันนี่ ลงในแม่ละ ตัวใหญ่โพด อ่ะโอเคท่านผู้ชม นี่ครับ วิ่งบน เจ็ดกับแปดตัวนี้คือแปดมันบ่พอ
อืม
อ่าจับคู่ จับคู่บนนะพ่อเนาะก็มี มีแปดเจ็ดแปดสาม แปดหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งนะพ่อเนาะ ตัวเน้นของคุณพ่อก็คือแปดสามพ่อ
อืม
โอ้เอาแปดสามเลยพี่น้องคุณผู้ชม อ่าส่วนล่าง ครับผม ล่างงวดนี้นะครับเด้อล่างคุณพ่อให้ วิ่ง
นี่หนึ่ง
วิ่งสี่กับหนึ่ง
อืมสี่กับหนึ่งน่ะ
ตัวเน้นก็คือหนึ่งนะพ่อเนาะ
อืม
ตัวเน้นก็คือหนึ่ง จับคู่อ่าพี่น้องจับคู่กันเด้อบาทนี่ ล่างนะครับเด้อ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์กลับไปพร้อมนะพ่อ
ครับตัวนี้ซุมนี้บ่กลับหรอก
โอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้คือสีตัวสวยงามมากพี่น้องผู้ชม หนึ่งเจ็ดนั่นมาอีกแล้วครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเอาละครับ ตัวเน้นของคุณพ่อหนึ่งเก้านะพ่อ
อืมเก่าเนาะ
หนึ่งเก้าล่าง โอ้ครับพี่น้องท่านผู้ชมบาทนี้แล้วเบิ่งกันเด้อ อ่าโค้งสุดท้ายของคุณพ่อจิตครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายของพ่อจิตให้บนหางเดียวล่างหางเดียวคือตัวเน้นนะครับผม เนี่ยตัวเน้นกัน หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ เนี่ยเอาแฮตจะเฮ็ดตัวใหญ่ๆให้เบิ้ง หมึกสีเหลืองไปห้อยแหละพี่น้อง ถ้าเขาในกล่องก็จะเป็นสีเขียว <laughs> นี่ครับ อ่ะเบิ่งกันจ้าๆกันได้พี่น้องบัดนี้โค้งสุดท้ายกันเด้อ อ่าพี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเด้อเสี่ยงโชคกัน เรียกพ่อจิตมาแล้วครับผม เนี่ยเรียกพ่อจิตมาแล้วครับ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน ตั้งแต่ซื้อมาเดี๋ยวพ่อฝันนึกเทียมเนาะพ่อ
บ่
แล้วพ่อจัดหนักตัวใด
อ่า เขาพ่อกันแปดเจ็ดกับอันแปดสามนี่
แปดเจ็ดกับแปดสาม
แต่ แต่ว่าล่างบ่ได้ซื้อจักตัวแต่
อืม
แต่ว่ามักตัวนี้นี่
แปดเจ็ดกับแปดสามนี่ซื้อพ่อๆกัน
อืม
วันนี้ แต่พ่อมักหนึ่งเก้า
อืมครับ
หนึ่งเก้าแห้งแต่ว่าพ่อนี่
บ่ได้ซื้อแต่ว่าอืม
ว่าได้ซื้อ กลับพ่อมอนี่พ่อ
กลับไว้ก็ดี
อืมกลับไปก็ดีเนาะคันมากลับตับแตก
เออกลับไว้แหละซุมนี้ มันเคยเป็น
<laughs> ครับแม่นพ่อโอ้นี่ครับท่านผู้ชม บนวิ่งบนเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะท่านผู้ชม ส่วนวิ่งล่าง สี่กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งโอ้เน้นที่หนึ่งหนึ่งที่เป็นอยู่หลักหน่วยบ่พ่อ หนึ่งถืออยู่เอาหนึ่งถืออยู่หลักสิบเนาะ
นะ อยู่หลักสิบ
ดึงหลักสิบ
ถ้ามัน
นะครับผมแปดก็หลักสิบ
แต่แต่แต่ว่าที่จริงนั่น ตัววิ่งมันสิมาหน่วยเดะแต่เก่ามันว่า
ครับตัววิ่งถือมาหน่วย เอามันเป็นไปได้แล้วพอเนาะ
เออ
บ่หน่วยบ่หลักหน่วยกับหลักสิบนี่แหละครับซับไปซับมาอย่างซี่ละ
กลับไปกลับ มันก็กลับสามแค่สามปองหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งกับ
ครับ
เก้าหนึ่ง
โอ้แต่คุณพ่อมักนี่ในในในสามตัวนี้
เออ
แต่ว่ามักที่สุดที่แห้งคือคือหนึ่งหนึ่งเก้ามันบ่พ่อ
อืม
อืม
ถ้ามันดอกเลขโควิด
โอ้ยก็บ่แน่เด้เนาะเห็นบ่ปีนั้น
<laughs> เออ
ปีนั้นจังได๋มาโคเลขอ่า ออกโควิดเต็มๆเลยจังซี่นะพี่น้องหาหวดนี้ หวดที่บ้านบ้านบ้านเฮาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
อืม
วันนั้น มาโควิด บัดนี้มันติดโควิดอ่าโควิดเข้ามาใหม่เนาะพ่อ
อืม
ช่วงนั้นโควิดใหม่ๆเข้ามากันหนึ่งเก้าเป๊ะเลยเต็มๆเลยพี่น้อง กับโควิดตั้งแต่พุ่นมาจนฮอดมื้อนี้น่ะก็ได้
ต้องหันกันยังไม่ออกกันเด้หนึ่งเก้าก็ออกขึ้นเดียวกันนะ
อาจจะกลับ ครับผมโอ้หนึ่งเก้าโอ้หนึ่งเก้าเขาออกอีกเนาะพ่อเนาะ
เก้าหนึ่ง เก้า เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
ใครวันมาออกบน
กลับออกบน
วันนี้ยังมันออกล่าง
โอ้มันนี่กลับมาล่างเนาะพ่อเนาะ
กลับว่ารถสามตัวนี้
ครับพิจารณาดีแล้วพี่น้องอ่ะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ของงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนคืออีกเมื่อกี้เมื่อนี้พอเนาะประมาณอีกวันนี้ที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งกับอีกสี่มือสามมือพี่น้องอีกสามวัน
อืม ซื้อมาแล้วก็บ่ฟันนะแม่นบนไหม
อืม
แต่ว่าก็ แปลกอยู่ดอก
บนบนนี้พ่อซื้อมาเราบ่ฝันนั่งเลย
บ่ฝัน
แสดงว่าสิเขาก็ยังงอนนั่นเนาะพ่อเนาะ
นะ
พ่อพ่อซื้อมาแล้วบ่ฝันบ่หยัง
ถ้าจะเป็นจังได
บัดนี้ แต่ว่าพ่อบ่ได้ซื้อล่างเนาะเนาะพ่อ
หมอข้างล่างบ่สิว่าสิไปซื้ออยู่มื้ออื่น
ล่างถ้าพ่อพ่อสิจัดสามตัวนี้มันวะ
อืม
เออบ่แน่ที่ถ้าซื้อสามตัวนี้มาอาจจะฝันดีก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าขั้นตามสูตรนี้ขั้นตามสูตรมันก็หนักตัวนี้ล่ะนี่
ครับผมอืม
ศูนย์สี่นี่ตามตามสูตรมันนั่น
ตามตามสูตรตามสูตรนี่คือศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่บ่พ่อ
เคยมา เออ
ตัวแห้ง
อืม
บัดนี้ ตัวนี้สูตรนี่คือศูนย์สี่สี่ศูนย์แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ก็ได้สูตรคือกันบ่พ่อ
ให้สูตรด้วยกันมันคนละสูตร
นี่สูตรคือกัน อ๋อคนละสูตรมันมี
เออมันมีมีอยู่สองสูตรที่เอาเขาใช้กันนี่
โอ้สองสูตรใช้กัน สูตรหนึ่งได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
อีกสูตรหนึ่งได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อืม
โอ้ครับผมพ่อได้มักสูตรนั้น สูตรนั้นเพราะว่ามันเคยมาเต็มเต็มคู่งวดเนาะพ่อเนาะ มาเอาแต่ว่าส่วนมากเลขวิ่งของคุณพ่อบ่เคยหลุดจักเทื่อพี่น้องผู้ชม ไม่เคยหลุดอ่าตรงมาตัวหนึ่งแท้ๆแต่จับคู่บางเที่ยก็สวยบางเที่ยก็ตรงเป๊ะเลยพี่น้องผู้ชมงวดนี้อาจจะตรงอีกหนึ่งเก้าล่างนะพี่น้องผู้ชม บนก็เน้นที่แปดสาม อ่าแปดเจ็ดแปดสามอ่านี่นี่ก็สองสูตรด้วยกันบ่พ่อนี่ ข้างบนนี่
อืม
เอาสองสูตรมาใช้กันอีก
อืม
ครับผมเอานี่โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
มันก็ มันเด่นเจ็ดกับ เจ็ดกับแปดเด้
เรื่องเจ็ดกับแปด
เอาเจ็ด
ถ้าเจ็ดกับเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม
ถ้าเด่นแปดกับแปดเจ็ดแปดสามแปดหนึ่ง โอ้ซึ่งซึ่งแปดหนึ่งมันก็ตรงกับตัวนี้ อ่าตรงกับล่างอาจจะอาจจะเป็นบนตัวกลับ มาเป็นล่างตัวตรงก็ได้นะพี่น้องก่อน มันจะเป็นสันได้เพราะว่ามัน อ่าก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องคุณผู้ชมไม่แน่นอน
อืม มันก็ตรงกันสองตัวนี่
ครับตรงกันโอ้ ครับผมนั่นเอาพี่น้องคุณผู้ชมน่าลุ้นกันพี่น้องโค้งสุดท้ายกันแล้วพอกิดกันเน้นให้บนเม็ดเดียวคือแปดสาม ล่างเม็ดเดียวก็หนึ่งเก้านี้คือเม็ดเดียวจริงๆพี่น้องผู้ชม เม็ดเดียวหางเดียวอ่าบ่ได้ บ่ได้ว่า เบิดทุกตัวเนาะพี่น้องผู้ชมแต่หรือถ้าถ้าชอบก็จัดเบิดทุกตัวก็ได้แต่ตัวเน้นของเพิ่นมันมีบนตัวเดียวล่างตัวเดียว อ่านะครับตัววิ่งก็เน้นตัวเดียวล่างตัวเดียวคือกัน แต่เลข จับคู่คุณพ่อเดี๋ยวบ่หลาย อ่าบนมันมีอยู่ห้าคู่ล่างก็ห้าคู่ อ่านะครับผมนี่ครับแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้ออ่าแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับขอขอบคุณคุณพ่อ หลายๆที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี กันนะครับผม นี่ มื้อนี้ อากาศเป็นครึมๆครึมๆเอาๆอีกจักหน่อยฝนสิบ่ตกบ่พอ
มันจะตกอยู่ดิ
อืมเนาะมีตกอยู่
อืมงั้นมันเอาไหม
ผมก็บ่ได้คุ้มหญ้าซ้ำดิ <laughs> เพราะจะคุ้มหญ้าไปจับเครื่องเครื่อง อ่าติดบ่ติดจ่อยได้บ่คุ้มฮะ บ่เป็นหยังพี่น้องผู้ชมวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวก็มาหาคุณพ่อจิต นะพ่อจิตเซียนอ่าเซียนอำเภอเพนเฮา ก็ให้ต่องวดคืองวดโค้งสุดท้ายยังเป็นตัวเดิมยังฟันธงให้ บนหางเดียวล่างหางเดียวกันครับผม นี่ครับอ่ะดูกันแคปหน้าจอครั้งสุดท้ายกันครับผม นี่ครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผม อ่ะถ้าคลิปนี้ขอให้จงโชคดี อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนรวยๆกันนะครับเงินไหลทองทองไหลมา ขอให้ปังๆกันต่องวดกันครับหนึ่งเก้ากับสามแปด มาตรงๆครับผม